สวัสดีจ้า อ่า วันนี้วันว่างๆเนาะวันอาทิตย์นะทุกคน ก็เลยมาดูเห็ดนะคะทุกคนขา <laughs> ฝนก็ไม่ตกเนาะ แต่ตรงนี้น้ำมันชื้นไงทุกคน เออ เห็ดมันก็จะเยอะนะทุกคนเนี่ย ดูนะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เนี่ย เขาก็จะขึ้นเต็มเลยนะคะ ดูนะคะทุกคน ดูนะ นี่ <laughs> ขึ้นเป็นกลุ่มเลยทุกคน ดูนะนี่ เยอะเลยทุกคน ฟุกทุกคนขา พอเดินเข้ามาก็เจอเลยนะ เขาก็จะมีน้ำเยิ่มๆไงทุกคน เออ ก็จะเป็นน้ำเยิ่มๆนะ ก็เห็ดมันก็ชอบแบบนี้ไงทุกคน นี่ เดี๋ยวป้าหนูก็จะเก็บนะคะ ทุกคนขาดูนะ ทำ ทำคลิปให้เพื่อนเพื่อนดูก่อนเนาะ เนี่ย เต็มป่าเลยทุกคนดูนะโน่นให้ดำหมด ดำเต็มทุ่ง ทุ่งไร่เลย <laughs> เดี๋ยว ป้าหนูจะเก็บ เก็บกองไว้ตัดขาทีเดียวทุกคน เยอะมากเลย ได้กิโลก็เอาตรงนี้ ป้านุชจะเอาไปทำกับข้าวไงทุกคนวันนี้ อยาก อยากจะกินเห็ดทุกคน เออ เห็ด ฝนไม่ตกมาหลายวันทุกคนจ๋า เออ แต่ตรงอื่นมันไม่ขึ้นเนาะ มันจะขึ้นตรงที่ว่า อืม เห็ดเปียกๆ ไอ้น้ำเปียกๆอ่ะทุกคนน่ะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยทุกคน โอ้ย ดูดู เป็นปื้มไหมทุกคนค่ะ เป็นปื้มไหมเนี่ย เออ ก็จะทำคลิป จะทำได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวทุกคน นี่ ดอกสวยๆงามๆดูนะ จะเป็นคลิปยาวไหมล่ะทุกคน เพราะว่าป้านุชยกเยกยกเยกเขาก็จะตัดไง ป้านุชจะกองไว้ก่อนทุกคน ตรงนี้ไม่มีใคร เดินเข้ามาเจอทุกคนขา อ่า ก็ไม่มีใครมาเลี้ยงหมาด้วยนะ สะอาดทุกคนขา มันเป็นป่า ว้าวว้าว นู่น เจ้านาย เก็บเพลินเลยเมียนแอนเก่ง คำเฮียเว้เม็กแก คำ <laughs> ตรงนี้เป็นดงเห็ดเลยทุกคน ดูนะ <laughs> ดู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  อุ้ย เก็บต่อ เก็บจ้าเก็บ เต็มไปเลย เต็มมากๆเยอะจริงๆทุกคน เดี๋ยว ตั้งต้นตรงนี้ใหม่ ทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่า จะเป็นคลิปดีไหมทุกคนดูนะ เดี๋ยวป้านุชจะตัดขาทีหลังเนาะ เก็บรวมๆก่อน อันนี้เป็นเห็ดขาส้มแต่ว่าดอกดอกเขาจะ ดอกเขาจะไม่ใหญ่นะทุกคนดอกก็จะประมาณนี้เนาะนี่ นี่ แต่ก็อร่อยนะคะทุกคนขาเนี่ย ส่วนตัวป้านุชอะ ชอบเลยแหละทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวป้านุชเก็บก่อนนะคะทุกคนดูนู่น แตนป้านุชเก็บ เต็มเลยทุกคน <laughs> บ๊ายบายก่อนนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ